สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอิงจาก Auto Lift Tech นะครับ เราจะมารีวิวจอตรงรุ่นนะครับ รถ Isuzu MU-X นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถูก built-in มาตรงรุ่นเลย ตัวนี้ก็จะเป็นมีปุ่ม Volume ให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ด้านนี้ปุ่มเปลี่ยน track กดโหมดนะครับ แล้วก็สามารถใช้ เอส ดี card ได้ ส่วนที่ปุ่ม control พวงมาลัยนะครับ ยังสามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเป็นตัวตรงรุ่นสำหรับ Isuzu MU-X นะครับ แล้วเราลองมาดูฟังก์ชันในจอนะครับ ก็จะมีเป็น Music แล้วก็มีวิดีโอลองดูไฟล์ภาพ ภาพคมชัดมากเลยนะครับ และจอตัวนี้นะครับเป็นจอ Android version หกจุดศูนย์ นะครับ สามารถโหลดได้หมดเลยนะครับ แอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น Google Map จุก YouTube นะครับ เดี๋ยวลองมาดู YouTube กันนะครับ นี่ YouTube นะนี่นะครับ YouTube นะครับ นี่ สามารถดู YouTube ได้เลยนะครับ อ่า นี่นะครับ control พวงมาลัยใช้ได้เหมือนเดิม แล้วลองมาดูที่แผนที่นะครับ ถ้าเป็นออฟไลน์เราจะมี iGo ให้ในเครื่องเลยอะครับ ตัว จี พี เอส นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบ
อีกหนึ่งร้อยเมตรให้เลี้ยวขวา
iGo นะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูกันที่โปรแกรม Easy Connect นะครับ เป็น Mirror Link นะครับเดี๋ยวขอยืมมือถือหน่อยอ่านี่นะฮะนี่เป็นมือถือลูกค้าเลยนะครับ กดปุ๊บ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะ โอเค ตัวนี้ขอบอกว่า full function นะครับ ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลง YouTube ลูกค้าสามารถเลือกใช้ได้นะครับ แล้วก็อีกที่สำคัญก็คือจอหลังนะครับ ด้วยที่รถ Isuzu MU-X เนี่ยมีจอเพดาน ก็จะมีจอหลังด้วยนะครับ จอเพดาน โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ หากใครสนใจสามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ Auto Lift Tech Fanpage นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้นะครับ แอท Auto Lift Tech หรือจะโทรหาอิงคุณต้นคุณตั้มนะครับ ก็รอให้บริการลูกค้าทุกคนอยู่นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ